แต่ภูเขาล่องกามีอยู่หรอก แต่มันอยู่ไกลมากลูกศิษย์คนนั้นก็ทำผิดไปแล้ว ไม่ได้จะแล้ว ผิดครั้งที่หนึ่งไม่มีอะไร ขอเข้ามาไม่ได้ นั่นแหละพระครูเทพลูกอุดรตัวกิ่ง หรือหลวงปู่สาวกลูกอุดร หรือหลวงพ่อลูกอุดร ขอเข้ามาก็ไม่ได้อภัยก็ไม่ได้ หลวงปู่อยากอภัยให้อยากให้ขอเข้ามาได้อยู่ แต่ว่าสัจจะของตัวเองเมื่อผิดไปแล้วนั่นจะทำไง ยังโยมประจักษ์ เป็นอะไรล่ะเป็นที่ว่านั่นแหละธกส.อยู่ที่นครไทย ศีลข้อ3ห้ามไปเด็ดขาด ที่เขาไม่เอาให้ตายที่แปลงนั้นน่ะ ตายมาแล้ว11 ศพเรียงๆกันเลยแกไปซื้อเอา ปลูกมะขามขึ้นมาแล้วหลายร้อยต้นทีเดียว หลวงปู่ก็พาลูกศิษย์ไปทำให้ แกเป็นโรคอัมพาตที่เดินไม่ได้ตอนนี้ ทีนี้ก็รักษาหลายเดือนแล้วหมดหัวหมูไม่รู้เท่าไหร่เป็นร้อยหัว หมอทรงนี่แหละหมอดี ท้ายที่ไหนก็ว่าเป็นที่บาป หมอดูทั้งหมอเดาไม่รู้ว่ากี่พันหมอ เขาก็อยากจะหายซะนี้ เป็นที่บ้านทั้งนั้นเลย สองคนซะด้วย เป็นพร้อมกันแต่คนหนึ่งนั้นไม่ได้เป็นลูกศิษย์ แต่หลวงปู่ไม่ได้เป็นหมอดูหมอเดาหรอกและไม่ได้เป็นหมอรักษาอะไร3 ปีให้หลังหลวงปู่ก็ไปเยี่ยมยามเขา เพราะว่าเขาเป็นฆราวาสเคยอุปถัมภ์บำรุงหลวงปู่สมัยอยู่วัดป่านาเบี้ย ที่เขาไม่เอาแกตายเพราะ แกยังนึกถึงอยู่นึกถึงหลวงปู่ หลวงพ่อโลกอุดรนั่นแหละยังนึกถึงอยู่ มันคาตัวนี้เขาเลยเอาไม่ได้ พอหลวงปู่ไปถึงบ้า อยู่ในหนังสือก็มี อย่างหลวงก้นมหาสมุทรสถานที่อยู่ทำไมไม่ตามหา เพราะว่าเขาลืมไป แต่ใครบอกบ้านหลังเป็นละหลายแสนนั่นนะ แล้วก็ตั้งเลี้ยงหัวหมูกันเป็นร้อยหัวมาแล้ว นั่นแหละหมอทรงที่ดีมันก็เป็นงานหลวงปู่พูดคำเดียวบ้า ไม่รู้เรื่อง โน่น ที่เขาเป็นอยู่ที่สวนไหนล่ะไป ตีนเขาล่องกาห่างสถานที่บ้านตัวเอง ตั้ง30-40 กิโลโน่นเห็นไหม นะพอไปทำเข้าให้ ไปทำคืนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ได้ไปทำล่ำลีลำไรไม่มีพิธีรีตองหรอก แต่อีกบ้านหลังหนึ่งน่ะ หลวงปู่ก็ให้ลูกศิษย์และมโนดเนี่ยนะไปด้วย คนหนึ่งมั่ง หมอทรงเขาว่าเป็นที่มีเขามาฝังอะไรอยู่ที่กลางห้อง หลวงปู่ให้ลูกศิษย์ไปกระทืบดู ยังไม่พอตัวเองก็เข้าไปกระทืบดูมั่ง เอ๊ะ มันก็เงียบอยู่ไม่เห็นมีอะไร หลวงปู่ไม่มีพิธีรีตองนะ ไม่ได้จุดธูปจุดเทียนเขาเลยไม่เชื่อ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ต่อไปจะตั้งเป็นครูเป็นคายตั้งเป็นศาลเพียงตา แล้วก็ว่าครูมากๆ10,000ไปเลยว่างั้น เขาก็ถึงจะเชื่อ อันนี้ไม่ได้เรียกครูเรียกขายก็เลยไม่เชื่อ ก็เป็นซะอย่างนั้นแหละ ทีนี้ก็ไปหาตอนนี้ อยู่ที่โยมประจักษ์ เขาว่าอยู่กลางสวนอยู่หน้าสวนนี่ก็เลยถามชาวบ้านแถวนั้นว่า แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เห็นแสงขึ้นจากที่ไหนบ้าง พอดีเขาบอกว่าเห็นแสงขึ้นจากเพลิงข้างหลังที่หลวงปู่นอนอยู่ที่นั่นก็นอนให้เขาคืนหนึ่งนะ ก็ได้เดินลงไปดู แต่ยังไม่นอนหรอกตอนนั้น ก็ได้เดินลงไปดูโอ้ ก็เป็นโพรงเท่านี้แหละ แต่หลังจากโพรงไปไม่ถึงศอกหรือศอกเดียวก็ไม่รู้เท่าแขนนี่ ยื่นมือลงไปดูหัวร้อน ขึ้นมาเลย เหมือนกับกองไฟอยู่ข้างหลัง ใช่แน่แต่นี้ <coughs> นั่นแหละที่รวมของสารประหลอดหรือว่าสารเจต่างๆเขารวมกันรวมภายนอก ก็ย้อนลูกต้มประหลอดดำกายสิทธิ์ ลงไปเลยมัดหย่อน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 ลงไป กฎของหลวงปู่อยู่กลางทับเดือนห้าแสกๆไม่ หมอกลงจัดเลยทีเดียว เปียกหมด ถึงขนาดนั้นนะ แล้วก็ทำบุญสังฆทานให้เขาหนึ่งก็เปรียบเสมือนหนึ่งว่านั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งเขารวมตัวกันเข้าสารประหลอดเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะเป็นคนปลอมที่จะ สำเร็จจิตเป็นคนได้ แต่เป็นหม้ออเวจีหม้อหนึ่งก็เป็นได้นะหม้อนรกหม้อหนึ่งก็หม้อได้ ก็ว่าได้นะ ถึงกับแตกทับกันเลยถึงขนาดนั้น การต่อมาทีนี้ หลวงปู่ก็ชักเอะใจก็เลยโทรไปถามดู ที่ไหนได้แกไปเป็นไปมีเมียน้อยซะแล้วเห็นไหม น่า ครอบครัวก็จะแตกสลายขาด ไปมีลูกแล้วกับพวกขายอะไรเครื่องสำคัญเครื่องคำสำอางเอ็มเวเหล่านั้นเป็นต้นนะ ทั้งที่เขามีผัวอยู่ น่าคำประกาศสิทธิ์ของหลวงปู่ว่าไง สิ้นสุดกันเพียงแค่นี้ มาแม้นจะนิมนต์หลวงปู่อีกครั้งที่สองไม่มีทาง ไปไม่ได้เป็นแน่แท้ผิดสัจจะซะแล้วเห็นไหม ที่แปลงนั้นมีแต่จะขายลูกเดียว ใครเขาเข้าไปไม่ได้กลัวตายซะแล้วข่าวนี้นั่น มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ <coughs> เรื่องภายนอก